ทั้งนี้ก็เป็นลำห้วยนะคะพี่น้อง นี่คือลำห้วยจ้า มืดนะคะพี่น้องอยู่ในก่อไผ่นี่สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้พ่อก็จ้องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อก็ยายม้วนคือเก่าจ้าพี่น้อง
มืด
เมื่อนี้ยายม้วนพาพี่พาน้องลงมา มานาจ้าพี่น้องก็จะมาหาหน่อไม้ฟังห้วยนะคะพี่น้อง หน่อไม้ริมห้วยของยายม้วนก็มีอยู่หลายก่ออยู่จ้าพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่ามันเขาสิแตกหนอมีหนอมีแหนงบ่แต่มื้อนี้ ยายม้วนจะพาส้มเข่านะคะพี่น้องนี่มาเข่านะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเข่ายายม้วนแล้วก็ริมห้วย แล้วก็จะไปเบิ่งกอไผ่กันจ้าพี่น้องว่ามี หน่อไม้กันบ่จ้าพี่น้องนะคะเป็นหน่อไม้นี่มันก็ ฝนก็ตกใส่หลายรอบแล้วยายม้วนกับบ่ทันเบิ่งจักเทื่อนะคะพี่น้องมื้อนี้ค่ะไปเบิ่งกันว่าสิมีหน่อบ่จ้าพี่น้องไปกันค่ะ นี่คือทงนาเข้าจ้ะพี่น้องนะคะน้ำก็กำลังแห้งได้ ฝนบ่ตกสองสามมื้อปรากฏว่ามี หอยอันรูหนูมาขวดแล้วก็เฮ็ดให้น้ำแห้งนะคะพี่น้องน้ำหัว ทั้งนี้ก็เป็นลำห้วยนะคะพี่น้อง นี่คือลำห้วยจ้าทั้งพุ่นก็กอไผ่จ้ะพี่น้อง กอนั่นใหญ่นะคะพี่น้องกอใหญ่ คิดว่าคงจะมีหนอแต่ว่าหกพี่น้องอึมครึมได้ยายม้วนจะพาหม่นเข้าไปนะคะ ปาดพี่น้องกอนี่ จนว่าหนอยาวเป็นลำไผ่แล้วพี่น้อง ปาดพี่น้องจ้า ไม่จนว่าเป็นลำไผ่ พุ่นจ้ะ สี่โกโดอยู่พุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันสิได้นอน้อยแมันบ่พี่น้องจ๋าปะหมุนเข้ามายากยากพี่น้อง ก็ไผ่ มีหนามนะคะพี่น้องจ๋า ก็ไผ่นี่มีหนามโอ้กล้อง พี่น้อง เออขอโทษขออภัย อืม นอดำดำพี่น้อง น้องไม้ไผ่ใหญ่น้องไม้ไผ่บ้านน้องไม้ไผ่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า ดำขึ้นมาพี่น้อง บ่แม่นไม้กินสูงเด้อพี่น้องไม้ไผ่ ใหญ่ไม้ไผ่ ก่อมีหนาม นะคะพี่น้องจ๋า เบิ่งสีมันสิเอาท่าใด มืดนะคะพี่น้องอยู่ในก่อไผ่นี่มืดโอ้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 ยกล้องยายม้วนกับวนแต่สิ ล่มจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัย ขนาดก็คือต้องใช้เสียมพี่น้องจ้าไม้ไผ่นี่นะคะ ก็ใช้ได้พี่น้อง โอ้ย กำลังแกงแสบเลยได้จ้านี่นี่นอนน้อยๆอวบๆพี่น้องจ้า
เอ้ย
เบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้อง หมุนน้ำ เบิ่งแข็ง โบ้ยน้ำพี่น้อง ไปยาก แข็งแข็ง บ่เอา เป็นหน่อไม้มีน้ำเด้อพี่น้องเฮ็ดจังไดยายม้วนสิเอาได้ หาทางก่อนพี่น้อง โอ้ อือ อยู่งอยอยู่สูงสูงเด้อพี่น้องยายม้วนหมุนมาทางใต้พี่หมุนมาทางใต้เด้อยายม้วนก็ เสี่ยวท่าได้ กันสิไปทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยนี่น้ำทั้งบนกับน้ำ หนอบักง่ายหนึ่งพี่น้องสองหนอ ยายม้วนก็บอกมาสองจักเทื่อ ปีมาพอทันดอกพี่น้องเพิ่นหา พี่น้องเพิ่นมาหากินเพิ่น บ่ทัน อุ้ยน้ำกะกอทั้งบน ทั้งล่างกะโอ้น้องพี่น้อง มีสามนอนอหนึ่งอยู่ข้างล่าง เนาะ อุ้ยหักบ่ได้ จะน้ำ เบิ่งน้ำดูพี่น้อง น้ำไง ย่านกินเอามือ อืม น้ำก็กอไว้บัดนี้ โอ้ย โอ้บักใหญ่ โอ้ย น้ำน้ำ เล่ายากแต่พี่น้อง เนี่ย ขึ้นนอนนึงอยู่ทางใต้พี่แล้วพี่น้อง บัง อันนี้มันบัง โอ้ หน่อใหญ่ โอ้ยน้ำพี่น้อง น้ำน้ำ ออกแบบไดบ้าน นี่จะน้ำแท้ พี่น้องจ๋า นี่ม้วนได้เลือดเลย น้ำก็ สามนอสี่นอ นี่สี่นอพี่น้อง เป็นหน่อไม้ไผ่หนามหน่อไม้ไผ่บ้านนะคะ อยู่น้ำริมห้วยนี่แหละจ้ะพี่น้องหน่อไม้ไผ่ป่า ปลูกไว้ป่าพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้องยายม้วนจะเอาหน่อไม้นี่ไปแกงแล้วก็เหลือเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะคะ พี่น้องจ้ะ หน่อไม้มันเอา หลายอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่ามันหนามนะคะพี่น้องจ้ะ หนาม เบิ่งที่เราเบิ่งหนอ พี่น้อง มีแต่หนอใหญ่ๆ สามสี่นอก็จะเอาเมื่อบ้านบ่เบิดแล้ว เนี่ย อืมพี่น้องเต็มตาเลย พุ่นเจ้าพี่น้อง หลายนออยู่นั่นอีกนอหนึ่งนะคะอยู่ข้างพุ่นก็หลายนอ เดี๋ยวจะมาเอามือไม้จ้ะพี่น้องมือนี่เต็มตานะคะบ่ได้เตรียม อย่างมาเอาตามานะคะ พี่น้องก็เต็มตายายม้วนก็จะขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะฝากให้กำลังใจยายม้วนโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามจ้ากดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิมยายม้วนก็ขอจะขอตัวเพียงซ้ำนี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ